สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mini Bike พาเพลินนะครับ วันนี้เช้าวันนี้ก็ ผมจะพาไปทัวร์ ถนนใกล้ๆคอนโดที่อยู่แล้วกันฮะ ถนน บางขุนนนท์ ที่เหมือนเป็นแหล่งรวมของกิน แต่ส่วนใหญ่ร้านอร่อยๆจะเปิดกันสายๆหน่อยฮะแต่ตอนเช้าก็มีของขายเยอะอยู่เหมือนกันและที่สำคัญที่คือผมผมมาบ่อยๆทุกๆเช้าก็จะมีใส่บาตรตอนเช้าครับ แต่ตอนเนี้ยเจ็ดโมงห้าสิบละ วันนี้ตื่นสายนิดนึง ไม่แน่ใจว่าพระท่าน จะมีให้ใส่บาตรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ ส่วนอาหารอาหารที่ร้านที่ขายตอนเช้าเนี่ยก็จะมีพวกหมูปิ้ง อาหารข้าวแกงอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ ปาท่องโก๋เจ้าอร่อย คุ้นๆเหมือนจะมีแค่เจ้าเดียวในแถวนี้เลยฮะ ถ้ามาช่วงพีคๆเนี่ยคนต่อคิวยาวเป็นสิบคิวเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันฮะว่าร้านไหน แล้วก็รสชาติของปาท่องโก๋ผมว่าก็โอเคนะผมชอบนะอร่อยดีครับ คุ้มค่ากับการรอคอย ขี่ตอนเช้านี่คืออากาศดีมากครับวันนี้ แต่เหมือนจะมี ฝุ่น <laughs> พี เอ็ม นิดหน่อย เราก็ใส่แค่โม่งก็น่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวาเข้าสู่เส้นบางขุนนนท์แล้วนะครับ อย่างเส้นบางขุนนนท์เนี่ยเส้นนี้ฮะถ้า ช่วงเวลาทำงานอ่ะก็จะมันสามารถทะลุ ทะลุไปตรง เส้นศิริราชได้อีกทีหนึ่งฮะบางคนเขาก็จะมาเลือกเส้นนี้มากกว่าเส้นหน้าพาต้าฮะ เขาเลี่ยงรถติดได้เหมือนกันนะในตอนเช้าๆ อันนี้ก็กรมบังคับคดี ซ้ายมือขายอะไรอ่ะข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอ้ยไม่ดิข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอด อันนี้ก็จะเป็นวัด วัดอะไรนะ วัดเจ้าอาม <laughs> นึกชื่อไม่ออกเฉยเลย <laughs> ก็ถึงแล้วฮะ หลวงหลวงพ่อที่ผมใส่บาตรประจำ ท่านจะนั่งอยู่ตรงนี้ โอ้ยไม่มีที่จอดเลย ช่วงเช้าๆของกินก็ จะเยอะเหมือนกันนะฮะ อย่างตรงเนี้ย ข้างในนั้นก็จะเหมือนจะมีน้ำเต้าหู้ ผลไม้ฝั่งโน้นก็จะมีขนมปังปิ้ง แล้วก็รถกับข้าว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน จะเป็นพวกอาหารอิสลามด้วยอาหารใต้ฮะร้านนี้ เดี๋ยวเราซื้อของกับข้าวใส่บาตรก่อนฮะ เดี๋ยวอาจจะเลยไปร้านปาท่องโก๋ เจ้าอร่อย ระวัง ไป ไม่ถอดหมวกอะถอดถอดหมวกไหมหรือไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้องถอดหมวกก็ได้เนาะ
เออ
แป๊บเดียว
ขนมหวานจะใส่ด้วยไหมหรือไม่ต้อง
อ่าไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ได้อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียว
ไก่ทอดเหรอ
ไก่ทอดใช่
อ๋อ มี มีแบ่งย่อยปะ
ฮะ
แบ่งย่อย เยอะปะ
มาใส่กันเลยก็ได้ลูกเดี๋ยวญาติน้ำ
เชฟ อ๋อ ได้ครับ ขออนุญาตขออนุญาตไม่ถอดหมวกครับหลวงพ่อ
เอาเอาไม่เป็นไรลูก
ครับ แล้วก็สวัสดีตังครับ
อ่าอันนี้แม่นี้ก็ได้นี่นี่อ๋อนี่เปิดแล้วใช่ไหม อ่ามาเลยมาเลยลูก
ครับ
พร้อมกันเลยลูก <coughs> ยะถาวาลิวาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา สัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโลโก วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาตันติอายุโนสุขัง ชาลังโชคดีมีสุขภาวนาปรารถันาสิ่งใดใจนึกไว้ขอได้สมความปรารถนาใจนึกหาสุขภาพแข็งแรงลูกนี้ขอให้โยมรวยนะลูก
คร บ ครับสาธุครับ
ไปป่าวัวเข้าทำไมลูก
<laughs> มันเป็น
นิยมรุ่นใหม่เขานิยมเปิดกัน
มันเป็นลายอย่างเงี้ย
เรายังคนโบราณในเรื่องมาต้องปะ
<laughs> ครับหนูว่า
โผล่ไม่ได้โผล่ได้หาว่าเก่าฮะ
<laughs> อ่าโดนแซวกางเกงเลย ไม่มีถังขยะเลย ถังขยะ แล้วเรากินอะไรเช้านี้
มันจะให้ทอดปลาเพิ่ม
ซื้ออะไรเพิ่มไหม
อะไรเพิ่มก็ได้ ที่บ้าน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเรา อ่ะขึ้น อืมเด็กน้อยน่ารักจ้ะ ชื่อ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมพา ลองพาทัวร์คร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าช่วงสายๆร้านจะเยอะกว่านี้ครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนายเพล้ง อันนี้เป็นคลิปแรกเลยฮะที่ผมต่อไมค์เข้ามาในหมวก กับเจ้ากับกล้อง GoPro ฮะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเสียง เสียงที่ได้ยินนะฮะมันจะชัดแล้วก็มีเสียงลมเข้ามาปะทะเยอะเยอะไหมครับ อ่าเดี๋ยวร้านปาท่องโก๋เราจะอยู่ทางขวามือ นี่ครับมุมมุมนี้ มุมนี้ปาต้องโก ชื่อไม่แน่ใจหมดหรือยังเอ่ย
หมดหรือยังคะ
โอเคเอาคลิปลงก่อน อืม เราก็ได้กันมาแล้วนะครับปาท่องโก๋ซื้อมาเท่าไหร่ครับสิบบาทเหรอ
สิบบาทใช่
โอเคแล้วหนูหนูจะกินมะยงชิดป่ะ
อืม
อยากกินไหม
อยากไหมล่ะคือว่าผลไม้เราก็มันก็จะเหลือแค่ชมพู่นะที่บ้าน
อยากกินไหมล่ะ
ก็นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบมากมาย
อ๋อแล้วกินอะไรไหม
ฮะ
อยากไปดูอะไรไหมนะคะ
อืม ไม่เอาก็ได้
อ่าไม่เอาอ่ะ
พี่อยากไหม
โอเคงั้นก็กลับกันละ โอเคครับวันนี้เราก็จบภารกิจ ยามเช้าที่ถนนบางขุนนนท์แล้วนะครับ ใส่บาตรแล้วก็มาแวะซื้อ ปาท่องโก๋เจ้าอร่อย วันนี้ผมก็ขอจบการพาทัวร์ ยามเช้าถนนเส้นบางขุนนนท์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไร ใหม่ๆเกี่ยวกับรถหรือเกี่ยวกับการ พาพาทัวร์ที่ไหนในละแวกกรุงเทพ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับขอบคุณนะครับ